หงุดหงิดว่ะ โซบอสไลเผยทะเลาะกับทีมแพทย์หงส์แดงเป็นประจำ โดมินิก โซบอสไลกองกลางหน้าหล่อของลิเวอร์พูลออกมาพูดถึงการที่ตนไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่ทีมของเขาสามารถเฉือนชนะเชลซี หนึ่งต่อศูนย์ ในช่วงต่อเวลาพิเศษคว้าแชมป์มาครองเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พวกเขาทีมแพทย์ของสโมสรดูแลผมเป็นอย่างดีถ้าการตัดสินใจขึ้นอยู่กับผม ผมก็อยากจะลงเล่นนัดนี้ด้วย ผมเกลียดจริงๆ ผมเกลียดการที่ไม่ได้ลงเล่นให้ทีม ผมโต้เถียงกับทีมแพทย์เยอะมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้ โซบอสไลกล่าวกับฮังการีนทีวี สำหรับเกมเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เวอร์จิล ฟานไดค์เป็นผู้ทำประตูชัยในนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบแปด พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่ เป็นการเอาชนะเชลซีครั้งที่สาม ที่สนามเวมบลีย์อีกด้วย ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ